เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Rainbow Six Siege นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามากดเกมไม่ธรรมดา เพราะว่าเรามากดกันตอนเที่ยงคืน สิบเอ็ด นาที คือผมก็ไม่รู้นะว่าแบบไอ้เชี่ยเที่ยงคืนคนไทย อันนี้คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นเซิร์ฟไทยไหม แต่ว่าแบบมันยังจะมีคนเล่นเหรอเที่ยงคืน เออ เพราะเที่ยงคืนมันแบบว่า เวลาคนไทยมันนอนเนาะ มาฮะ คลิปนี้เหมือนเดิมครับ ถ้าเราจะไม่ค่อยตัด แต่ว่าเราจะให้ดูวิธีการเล่นของผมนะฮะ ด่านนี้ด่านอะไรวะ อ๋อ ด่านมีรถสปอร์ตข้างหน้าฮะ เราเกิดตรงข้างหน้าตรงนี้อะแล้วก็ตัวละครที่เราเล่น ด่านนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงก็เอาไปก่อน ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าด่านนี้เล่นไง ไปฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเวลาเที่ยงคืนอะแบบ ผมอัดเกมเที่ยงคืน แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปตัดลงให้ตอนไหน แต่ความจริงมันก็ แทบจะไม่ได้
Need to use your drone to locate a bomb.
ตัดแบบแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ว่าคอมผมมันช้าผมก็เลยต้องตัดแบบคัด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 กว่าจะ render คลิปมันก็ render ช้าด้วยแบบไปตั้งใจได้เกมเลยเดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสอง
อ๋อ ด่านนี้เหรอ
นี่ฮะโอ้ยไอ้เหี้ยมุมบั๊ก ผมลืมเปลี่ยนภาษาอีกแล้ว
Be advised your drone has located a bomb. Ten seconds.
ผมลืมเปลี่ยนภาษาวะเนี่ย
Five seconds.
เล่นเป็นภาษาปุ่มกดมันบอกให้เป็นกดเป็นภาษาไทยหมดเลย มันโคตรไม่ถนัด เลย
Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไปนะตรงนี้ปลอดภัยฮะงั้นเราเข้าทางนี้เลยกัน
Launching tracking drone.
แท็กไม่ได้เลยวะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าวิอะไรอ่ะเอ้ยไอ้เชี่ยวิโอ้โหอุตส่าห์รู้แล้วมันเห็นได้ไงวะแล้วมันตายไหมเนี่ยเฮ้ยตายวะสวย
Op four eliminated.
ตายเพราะอะไรอ่ะโอ้โห
Defuse it.
แอบไปก่อนแอบไปก่อน <laughs> เพื่อนฉันก็แอบเว้ย เข้าไปคือเราตายแน่นอน สโมกไปมันปิดให้ไหมวะ ปิดตรงไหนให้เนี่ย เฮ้ย ตรงนี้วิ่งได้เว้ย เดี๋ยวจะวิ่ง ตาย เก็บไปหนึ่ง
One op four remaining.
เหลือหนึ่งตัว
Friendly, last operator standing.
โอ้ฝ่ายตรงข้ามด้านนอกแล้ว วอตมึงอยู่ไหนอะ เอ้า
Op four eliminated.
มันตายตรงไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย การหายใจอย่างนาน <laughs> แม่งไปเหยียบระเบิด ขอซ่อนตรงนี้ นะ
Proceed to bomb's location and defuse it.
แต่ว่ามันซ่อนเนียนเหรอเนี่ย อ้าวเหี้ยไม่เนียนโดนยิงเลยกู มุมนี้ อุ๊ย อะไรอะ ทำไมมันเข้าหัววะเมื่อกี้นี้
Op four eliminated.
อ้าวไม่มีให้ดูด้วยว่าฆ่าไง เอามันฆ่าไงอะเมื่อกี้นี้
Secure the bombs.
ถือดูดู ตรงไหนมีให้เล่น เฮ้ย อ๋อ เราไอ้นี่ได้ไง
Op four has located a bomb.
เราต่อย หนังนี่หว่าลืม
Be ready for assault.
ถูกพบโดยสแกน มึงอยู่ไหนเนี่ย
Ten seconds to insertion.
มองไม่เห็นนะ ช่างมัน เดี๋ยวเราไป เอ้ย อะไรเนี่ย เพื่อน
Five seconds to insertion.
ทำไมเพื่อนกันลวดไฟฟ้าตรงนี้วะ ไม่เข้าใจเลย ตรงนี้รั่วฮะ วิไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราดูตรงนี้เดี๋ยววิโอ้โห เหมือนเดิมฮะ ผมกดเมาส์ไปแล้วนะ แต่แม่งไม่ยิงให้ ดูฮะ เข้าหัวเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรฮะ สกอร์ต่ำก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เรา เล่นมุมไม่ดีเอง โทษอะไรไม่โทษ โทษมุมนี้ฮะ อะไรเนี่ย เอ้ย ทำไมมึงสับกล้องแบบนี้เนี่ย เฮ้ย เพื่อนเห็นแล้ว สวยว่ะ เข้าหัวได้ไงเนี่ย เป็น ตายนะเพื่อนวิ่งแบบเนี้ยมึงวิ่งเล่นเลยเหรอ
You have been spotted.
มึงก็โหดเกินมึงวิ่งแบบไม่สนอะไรเลยอะ เฮ้ยตัวนี้มันตัวอะไรอะถ้าวิ่งชนแล้ว มันจะช่วย
One op four remaining.
ปืนด้วย เหี้ยปืนอย่างดี อุ้ย แม่งโดดจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองได้ก็ได้
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
เฮ้ยทำไมตัวมันดีอะวะ เดี๋ยวไปหาซื้อฮะ โอ้โหปาระเบิดไป เรียบร้อยฮะโอเคครับ ไม่คิดว่าจะชนะ โอ้โห เฮียตัว skin เพื่อนแม่งโคตรเท่เลยเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณคนที่ดูจนจบ ก็อย่าลืมนะกด subscribe ให้ด้วย ยอด sub มันน้อยจริงๆ เอาละครับเอาเป็นว่า ขอบคุณครับ คืนนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เกมเดียว